กราบสวัสดีครับผม Toy Toy Kitsada นะครับวันนี้ผม มาถ่าย photo vlog เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ แขกรับเชิญของผมวันนี้คือน้องเนิร์สนะครับผม เนิร์สซี่ทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่น้องเนิร์สนะครับซึ่งไม่ได้เจอมาหลายปีมากกี่ปีแล้วนะ
ตั้งแต่รับปริญญาแล้ว
ตั้งแต่รับปริญญาโอ้โหนาน
แก่อะ
นานมากนะครับผมวันนี้เราจะมาถ่ายคอนเทนต์ย้อนแสงกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันครับผม เดี๋ยวเราจะมาถ่ายย้อนแสงกันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์วิจัยเกษตรแม่เหี๊ยะนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะ หรือผมเรียกสั้นๆว่า อ่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศูนย์แม่เหี๊ยะนั่นแหละครับ มา
อันนี้สั้นแล้ว
สั้นละสั้นละสั้นที่สุดแล้วความจริงชื่อมันยาวนะเดี๋ยวผมไป insert ชื่อมันให้แล้วกันไป เราจะมาถ่ายย้อนแสงกันนะครับ วันนี้เลนส์ที่ผมใช้ก็จะเป็นเลนส์เป็นเลนส์ห้าสิบนะครับห้าสิบ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอฟ นะครับตัวใหม่ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวในลำดับต่อๆไปนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ย้อมสีอะไรอะผม
สีเนี่ยเหรอช็อกโกแลต
อ่า สวยดี
แต่ตอนแรกคือทำสีชมพูแบบชมพูชมพูเลยแต่มันหลุดไปหมดละ
อืม มาตรงนี้หน่อย close up เด้อสามสอง
เดี๋ยว แมง
อ่ะ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาตรงกลางๆนี่หน่อยนะครับโอ้โหแดดกำลังดีเลย มา น้องเนิร์ดขยับเข้ามานิดนึง ประมาณนั้น
โอเค
เดี๋ยวเราจะใช้ foreground เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าหวานมาก น้องเนิร์ดขยับมานิดนึง สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โทนเจ้าหญิงเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมกันนะครับจะ อยู่มุมนี้ให้น้องเนิร์ดรับแสงอ่อนๆอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้
มัน
อ่าใช่จะติดต้นปาล์ม โอเคให้แดดโดนประมาณครึ่งหน้า ประมาณนี้เลยนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะขอนี้หมุนตัวเลย
หมุนด้านไหน
ด้านไหนก็ได้ อ่าไป โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ แล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะถ่ายกันอีกนะครับ character ของเลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ มันจะออกเหลืองๆหน่อยเนาะ สาม สอง หนึ่ง เราต้องสร้างตำนานรูปใหม่แล้วแหละน้องเนิร์ด ซึ่งเราเคยทำได้สมัยนั้นสมัยนั้นพันไลค์เป็นอะไรที่ยากมาก
จริง คือแบบงงมาก
ใช่ไหม กว่าที่เราจะได้
แล้วคือเป็นมุมหน้าด้านที่ไม่ได้ แต่คือกลับได้อะนึกออกไหม
อ๋อสวยเลยใช่ไหม
เออโอเคด้านนี้คือ
ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับต้องกลับไปดูภาพนั้นนะครับมันเป็นภาพเออต้องอินเสิร์ตขึ้นมาเป็นภาพที่นานมากเลยนะ
ต้อง insert
ตั้งแต่โอ้โห
งงอ่ะ
หลายสมัยแล้วตั้งแต่ผมใช้กล้องกี่ตัวแล้วไม่รู้ตอนนั้นอ่ะ
ตอนแรกไม่รู้ด้วย แล้วคือแบบมีคนแท็กมาไงแล้วคือแบบเออเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วสวยเลยสวยจบเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา
เอาไงเอาเดินไหม
เดินเดินมาก็ได้ แต่ไม่ต้องสนใจกล้องนะเดินแบบเออ มาสามสองหนึ่ง เชฟ โอเค เราก็จะกดต่ำหน่อยนะครับเพื่อให้ได้แสงเข้ามาที่หน้าเลนพอดีนะครับผม สามสองหนึ่ง มา ค่อยๆเด้อ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะถ่ายริมไลท์นะครับตอนนี้ผมเริ่มสะท้อนแสงแล้ว ปึ๊บขยับมานิดนึง อ่าโอเคประมาณเนี้ย สามสอง เดี๋ยวเราจะลด f-stop ลงอีกนะครับ ให้เห็นข้างหลังนิดนึงนะครับตอนนี้ผมใช้ที่ หนึ่งจุดสี่ เนาะ ค้างไว้นะสามสองหนึ่ง เจาะหน่อย สามสองหนึ่ง อ่ะก้มหน้ามองเท้าอ่า สามสองหนึ่ง เหมือนทัดหัว ทัดฝั่งนี้ได้ไหมอ่า ค้างไว้เด้อ สามสองหนึ่งมองเท้าก่อนมองเท้าก่อน อีกทีนึง มองมา มองเข้ากล้องเลย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเอาหน้ารับแสงบ้างด้วย ประมาณนี้ โอ้โหอย่างจ้า มันช่างจ้าเสลือเกินนะครับ มา ถึงตรงนี้นี่เราจะไม่ใช้โฟกัสนะครับเราจะให้เอาหน้ารับแดดเต็มๆเลยนะครับผม สามสองหนึ่ง วันนี้เป็นไงบ้างครับน้องเนิร์ด
ได้ภาพสวยๆแน่นอนค่ะ
<laughs> รอติดตามชมกันใน photo vlog อี พี หก เอ้ย อี พี แปด อ่ะ
อุ้ยเลขแปดพอดีเลยเหรอ
ใช่ อี พีแปดนะครับผม
ชอบชอบ
ไวๆนี้ สำหรับวันนี้ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ บ๊ายบายกล้องหน่อย ฝาก ไอ จี ไหมน้องเนิร์ด
ไอจีเหรอ
ฝากไหม
ต้องไง insert เหรอ
ใช่พี่จะ insert ให้
ไอจีตรงนี้
ฝาก ไอจี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป insert มาให้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม